ชมไปดูศิลปะบำบัดกันบ้างนะครับ โดยการแสดงของคณะละครใบ้คนหน้าขาว เป็นการแสดงนำร่องโครงการสอนละครใบ้ให้กับเด็กหูหนวกโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูในพระราชูปถัมภ์ศิลปะการแสดงไร้เสียงอีกหนึ่งแขนงที่จะเพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ติดตามจากรายงานของคุณอัญชนาโตซาวา
ละครใบ้ ละครที่แสดงโดยนักแสดงหนึ่งคน ทาหน้าสีขาว ปากสีแดง และมีเพียงมือเปล่าแสดงท่าทางบนอากาศ ปราศจากคำพูดใดๆ สีสันความเงียบงันนี้ กลับถ่ายทอดเรื่องราว ที่เล่าเรื่องจนดึงดูดสายตาทุกคู่ให้จดจ้อง พร้อมกับเรียกรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดี นักเรียนจากโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชินูปถัมภ์โรงเรียนสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินแห่งนี้แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ยินเสียง แต่การแสดงออกทางสีหน้าและท่าทางของนักแสดงละครใบ้ กลับเป็นเครื่องมือสื่อสาร ที่ทำให้พวกเขาสามารถสื่อสารกันได้อย่างปกติและเข้าใจ นายไพฑูรย์ไหลสกุล ผู้ก่อตั้งคณะละครใบ้คนหน้าขาวยอมรับว่า ศิลปะละครใบ้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ให้การสนับสนุน โดยเป็นการมุ่งเน้นให้นักเรียนหูหนวกได้เข้าถึงอารมณ์ของการแสดง และได้ใช้จินตนาการในการเสริมทักษะความคิดอย่างมีระบบ
คือทักษะความรู้ทางด้านละครใบ้นะฮะทางด้านศิลปะ คือง่ายๆเราสอนให้เขาเล่นเป็น เพราะละครใบ้นี่เวลาจะฝึกได้เล่นได้เนี่ยมันต้องคิด มันต้องคิดเป็นด้วย และนี่สิ่งสำคัญคือถ้าน้องเขารู้จักคิดรู้จักแยกแยะ เพราะว่าการเล่นละครใบ้ในของแต่อย่างมันไม่มีอยู่จริง ฉะนั้นจะทำไงให้คนดูรู้ว่าระหว่างยาทอฟฟี่กับหมากฝรั่งเนี่ยมันต่างกันยังไงอย่างเงี้ยเวลาเขาแสดง ฉะนั้นเขาต้องคิดอย่างเป็นระบบ อันนี้จะทำให้น้องวิธีคิดเขาจะเป็นเป็นระบบมากขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ละครใบ้ไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่ แต่เป็นสิ่งที่น้อยคนสนใจ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่คนที่อยู่ในโลกเงียบ จะสามารถเพิ่มขีดความสามารถของตนเองได้ จากการฝึกฝน และอาจจะกลายเป็นอาชีพในอนาคตของพวกเขาได้เช่นกัน
คือแน่ๆเลยนะฮะน้องเขาจะต้องเอ่อเอ่อเล่นละครใบ้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ชอบดูละครใบ้และที่สำคัญน้องเขารู้จักว่ามีละครใบ้บนโลกใบนี้นะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าละครใบ้มีเพราะเป็นศิลปะที่มาจากทางยุโรปนะฮะมาตกมาถึงเมืองไทยไม่เกินสี่สิบปีนะฮะ ทางญี่ปุ่นเนี่ยเยอะกว่าเราฮะคือเราล้าหลังกว่าเขานิดหนึ่งนะฮะสี่สิบปีผ่านมาเราก็สร้างนักแสดงละครใบ้ที่เป็นคนปกตินะฮะก็ได้หลายประมาณสิบ สิบกว่าคน แล้วตอนนี้คือมองว่านอกจากมันมีประโยชน์ต่อ คนปกติแล้วนี่คนหูหนวกเนี่ยเขาก็สามารถจะเล่นได้
นักเรียนผู้เข้าร่วมอบรม ต่างรู้สึกดีใจที่มีโครงการที่ทำให้พวกเธอสามารถเข้าใจ และพวกเธอนั้นสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงได้
โอ้หนูดีใจมากเลยนะคะ หนูชอบมากเลยอ่ะที่พี่ๆแสดงคนหน้าขาวสนุกมากเลย หนูว่าอยากแสดงเป็นเหมือนพี่ค่ะ
อืมน้อง อืมด้วย เป็นไงบ้างคะ
หนูเห็นครูนะคะครูอั๋นสอนนะคะ หนูรู้สึกอยากจะทำมั่งเลยอ่ะ หนูรู้สึกว่าหนูต้องทำได้แน่นอน ดูสีหน้าท่าทางหนูรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ
โอ้โหแล้วคือดูเหมือนดูละครในทีวีไหม
เหมือนค่ะ หนูรู้สึกว่า หนูชอบมากเลยอ่ะแสดงสีหน้าท่าทางหนูคิดว่าเด็กหูหนวกเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเนี่ยต้องทำได้แน่นอน
โครงการสอนละครใบ้ให้เด็กหูหนวกโรงเรียนเศรษฐเสถียรในครั้งนี้ นับว่าเป็นโครงการนำร่องให้กับเด็กๆผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินได้เข้าร่วมอบรมซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งในระยะเวลาเกือบสามเดือน และหลังจากนี้จะมีการขยายผลไปยังโรงเรียนสอนคนหูหนวกทั่วประเทศต่อไป อัญชนาโตซาวา voice tv รายงาน